มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นายกนำรายชื่อประธานและรองประธานสภา ขึ้นทูลเกล้าแล้ว บิ๊กตู่เข้าทำเนียบเป็นประธานในพิธีมอบเงินรางวัล เผยนำรายชื่อประธานและรองประธานสภาผู้แทนราษฎร ขึ้นทูลเกล้าแล้ว บอกรอก่อนนะ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาห้านาทีของวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ตอบกลับคำถามผู้สื่อข่าว ก่อนเป็นประธานในพิธีมอบเงินรางวัล และแสดงความยินดีแก่นักกีฬาซีเกม ครั้งที่ สามสิบสอง และการแข่งขันกีฬาอาเซียนพาราเกม ครั้งที่ สิบสอง ณ ราชอาณาจักรกัมพูชา ที่ตึกสันติไมตรี โดยกล่าวว่าได้นำรายชื่อประธานและรองประธานสภาผู้แทนราษฎร ขึ้นทูลเกล้าเรียบร้อยแล้ว ให้รอก่อนนะ ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันเดียวกันนี้พลเอกประยุทธ์เดินทางเข้าทำเนียบเช้ากว่าปกติในเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบหกนาที และวันนี้พลเอกประยุทธ์มีเพียงภารกิจเดียว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ